มาดูโจทย์ลำดับเลขาคณิตข้อนี้กันนะครับ เป็นของม ห้า นะครับลำดับเลขาคณิตชุดหนึ่งให้พจน์ที่สามเท่ากับหนึ่งส่วนสิบสองอัตราส่วนร่วมเท่ากับหนึ่งส่วนสองจงหาว่าพจน์ที่ห้าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ให้ใครคิดได้ตอบมาเลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวครูเฉลยให้ทำไง คราวนี้เราจำสูตร ลำดับเลขาคณิตได้ไหมก็คือ เอ เอ็น จะเท่ากับ เอ หนึ่ง R กำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่ะครูให้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันนะครูทำแล้วนะคราวนี้คือสูตรนะเราต้องรู้สูตรก่อนสูตรนี้ ถ้าเราไม่รู้เราทำไม่ได้ คราวนี้พจน์ที่สามก็คือ เอ สาม นะครับ เท่ากับ เอ หนึ่ง R นะครับ R โจทย์กำหนดให้ก็คืออัตราส่วนร่วมก็คือตรงนี้ R เนี่ยคืออัตราส่วนร่วมนะคืออันนี้ก็คือหนึ่งส่วนสองก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสองกำลัง n เนี่ยคือลำดับ n ตรงนี้คือลำดับนะคือเดียวกัน ซึ่งตอนนี้เรารู้พจน์ที่สามก็คือ n คือสามนะครับ ก็จะกลายเป็นสามลบหนึ่งนะครับ ซึ่ง เอ สาม เนี่ย นะคือพจน์ที่สามเนี่ยโจทย์กำหนดให้เท่ากับหนึ่งส่วนสิบสองใช่ไหมเราก็เขียนหนึ่งส่วนสิบสองเท่ากับนะ เอ หนึ่ง ส่วนด้วยหนึ่ง สามลบสองเนี่ยสามลบหนึ่งเนี่ยนะไม่สามลบสามลบหนึ่งเป็นสองนะครับ ก็เป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองนะครับ อันนี้นะครับครูลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้ว่าหนึ่งส่วนสิบสองเท่ากับ เอ หนึ่ง นะครับหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะก็กลายเป็นหนึ่งกำลังสองส่วนด้วยสองกำลังสองใช่ไหมก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสิบสองเท่ากับ เอ หนึ่ง นะก็กลายเป็นหนึ่งยกกำลังสองเป็นหนึ่งใช่ไหมสองยกกำลังสองเป็นสี่นะครับเราก็จะได้ว่า เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่เลยลูกสี่หารอยู่ใช่ไหมก็ย้ายขึ้นไปคูณเลยนะครับ ก็เป็นสี่คูณกับหนึ่งส่วนสิบสองนะตัดทิ้งก็เป็นหนึ่งส่วนสามนะตัดทิ้งเป็นสามนะ เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งส่วนสามแหละเราได้ เอ หนึ่ง เนี่ยเท่ากับหนึ่งส่วนสามแล้วนะครับ แต่โจทย์ต้องการหาพจน์ที่ห้านะครับนะเรารู้อะไรมั่งเรารู้อัตราส่วนร่วมแล้วแล้วก็รู้ เอ หนึ่ง แล้วเนาะนะเราก็ไปแทนค่า เราก็จะได้ เอ ห้า เท่ากับสูตรมันก็คือ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่งส่วนสามนะครับ R เนี่ยคือนะครับที่เราหาที่โจทย์กำหนดก็คือหนึ่งส่วนสองนะกำลัง n ลบหนึ่งก็คือห้าลบหนึ่งนะครับก็กลายเป็นเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณกับหนึ่งส่วนเท่าไหร่ลูกสองไอ้นี่ลบกันเป็นสี่ใช่ไหมสองกำลังสี่ ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนสามนะสองกำลังสี่ก็เป็นสิบหก สองตัวนี้คูณกันสามคูณสิบหกก็หนึ่งส่วนสี่สิบแปดนะข้อนี้ตอบนะหนึ่งส่วนสี่สิบแปดนะครับอ่าลองดูนะครับใครไม่เข้าใจถามได้นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวครูเฟิร์สจะมีสอนต่อไปนะครับ